สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราอยู่ที่กรุงมินสก์ประเทศเบลารุสนะคะ เราจะมาเล่าถึงภาพรวมเกี่ยวกับเบลารุสที่เราได้สัมผัสนะคะ จากทริปนี้ เริ่มที่ตอนที่ข้ามแดนจากรัสเซียมาเบลารุสนะคะ สิ่งที่สังเกตเห็นอย่างแรกก็คือลักษณะภูมิประเทศของเบลารุสนะคะ ก็ยังไม่ได้มีความแตกต่างจากรัสเซียนะคะ ก็คือเป็นภูมิประเทศเป็นป่าไม้สลับทุ่งหญ้านะคะ ซึ่งทุ่งหญ้าก็จะเป็นแหล่งเพาะปลูกนะคะ ทางการเกษตร เบลารุสยังเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะ แล้วก็ผลผลิตส่วนใหญ่นะก็ส่งออกมายังรัสเซียนี่แหละค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่เห็นก็คือบ้านเรือนของผู้คนที่อยู่ข้างทางนะคะ ที่ติดกับรัสเซียเนี่ยค่อนข้างจะดูเก่านะคะเล็กนะคะ แต่ทางที่ติดกับโปแลนด์นะคะ อยู่ทางตะวันตกนะคะ บ้านเรือนผู้คนน่าจะมีสภาพที่ดีกว่านะคะ ทีนี้ จากลักษณะภูมิประเทศนะคะ ทุ่งหญ้าสลับป่าไม้นะคะ แต่พอมาถึงกรุงมินสก์ปุ๊บเนี่ย มันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ ในกรุงมินสก์เนี่ยเป็นเหมือนกับเมืองใหญ่ทั่วไปนะคะ คือเป็นตึกรามบ้านช่องขนาดใหญ่นะคะ ที่มีความคล้ายรัสเซียนะคะ แต่ยังคงสภาพนะคะ บรรยากาศความเป็นโซเวียตไว้อยู่เยอะมากนะคะ ลองนึกภาพหนังโซเวียตที่มีตึกรูปทรงแบบแข็งแรงตึกทูนอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอออกนอกประเทศศูนย์กลางก็จะมีตึกสมัยใหม่ขึ้นเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะไม่เยอะเท่าที่รัสเซียนะคะ ถ้าใครไปเที่ยวกลุ่มอดีตประเทศสหภาพโซเวียตก็จะรู้ว่า ประเทศเหล่านี้มักจะพัฒนากระจุกตัวที่ในเมืองนะคะ ส่วนนอกเมืองหรือว่าเมืองเล็กเนี่ย มักจะถูกปะถูกปะปล่อยละเลยนะคะ ที่รัสเซียก็เป็นเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นด้านมืดของรัสเซียนะคะ แล้วถ้าถามว่าโดยรวมเบลารุสมีความเป็นรัสเซียนะคะ แล้ว พวกเขามีข้อดีอะไรบ้างที่ รัสเซียไม่มีนะคะ ที่เราเห็นชัดเจนมากเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยผู้คนได้มีกิริยามารยาทนะคะ ที่สุภาพกว่านะคะ น่ารักกว่าที่รัสเซียอีกเออค่ะ ข้อที่สองเนี่ยมารยาทในการใช้ถนนนะถือว่าดีมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากแซงนะเขาก็จะหลีกให้เรานะคะ แต่ไม่ถ้าที่รัสเซียนี่คือต้องเอ่อข้ามเลนไปเองอะไรประมาณนี้นะคะ ถนนหนทางที่เบลารุสไม่ได้แย่เลยนะคะ ถนนดีมากเลย ถือว่าดีนะคะ ความสะอาดอ๋อข้อที่สามก็คือความสะอาดและใส่ใจเมืองนะคะของเบลารุสน่ะถือว่าดีนะคะ ทั่วถึงไม่ว่าจะเมืองใหญ่หรือว่าเมืองเล็ก เบลารุสค่อนข้างที่จะให้ความสะอาดดีนะคะ มีการแบบทาสีรั้วให้แบบสีสดสีสันใหม่อยู่เสมอ ทาสีตึกนะคะ ที่มันดูเก่าๆข้างนอกเนี่ยให้มีสีสันที่ที่ดีนะคะ อันนี้คือข้อดีของเบลารุสค่ะ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าที่เมืองเบรนส์นะคะ เป็นเมืองที่ติดกับโปแลนด์ทางตะวันตก วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ